สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> พบกับพี่นุชอีกเช่นเคยนะคะ ยามค่ำๆแบบนี้ ขอจิบน้ำนิดนึง สำหรับ หลายๆคนที่เข้าใจผิดคิดว่า เอ้ย พี่นุช มานั่งทาครีมอย่างเดียว ทาซ้ำๆเดิมๆที่เดิมให้ดูอะไรอย่างเงี้ย ขอบอกเลยว่า คุณพลาดโอกาส คุณเสียโอกาสนะคะ ถ้าคุณ กดข้ามหรือว่าไม่ชม เพราะว่าในแต่ละคลิปเนี่ย พี่นุชจะพยายาม สรรหาเคล็ดลับดีๆ เล็กๆน้อยๆสำหรับการดูแลผิวบำรุงผิวมาให้ฟังกันนะคะ จะมีไม่กี่คลิปเท่านั้นที่แบบพี่นุชจะเมาส์มอยเล่นเฉยๆเนาะ อันนี้ก็คือพี่นุช เช็ดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีเมื่อกี้ลืมเปิดกล้อง ก็มาลงเซรั่มของเรานะ วันนี้นะ เนื่องจากนะคะ เนื่องมาจากว่า เมื่อวานที่พี่นุชทำคลิปลอกสิวเซียนให้ดูนะคะ ก็มี มาถามพี่นุชหลังไมค์ว่า พี่นุชหนูรู้สึกว่าลอกสิวเซียนแล้วอ่ะ รูขุมขนมันกว้างขึ้นหรือเปล่า มันเป็นอย่างนั้นไหมพี่นุช เวลาที่หนูลอกสิวเซียนแล้วหนูรู้สึกว่า รูขุมขนหนูอ่ะมันกว้างขึ้นนะ แล้วก็ ทำให้เหมือนกับแบบ ไม่อยากที่จะลอกสิวเซียนนะคะ พี่นุชจะอธิบายอย่างนี้นะ แป๊บนึงขอลงเซรั่มก่อน จริงๆแล้วเนี่ย การลอกสิวเซียนนะคะ คือเป็นการทำความสะอาด ขจัดสิ่งสกปรก <laughs> สกปรกที่อุดตันรูขุมขนเราอยู่นะคะ ให้หลุดออกไปนะคะ เปรียบเทียบแบบนี้ค่ะ สมมุติว่า อันเนี้ยเป็นรูขุมขนของเรานะคะส่วนตัวเนี้ยเป็นสิวเซียนนะคะรูขุมขนเราก็เท่าเดิมอยู่อย่างนี้นะคะพอเราเอาสิวเซียนปึ้งออกไป รูขุมขนเราก็จะมองเห็นอะไร รูขุมขนเห็นไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยรูขุมขนเราอะเท่าเดิมเพียงแต่ว่าเราอะเอาไอ้ตัวที่มันอุดตันเนี่ยออก เราก็เลยมองเห็นรูขุมขนชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นุชถึงได้พอ เอาสิวเซียนออกแล้วพี่นุชถึงได้ใช้เครื่องนะคะซึ่งเครื่องตัวนั้นเนี่ยมีความเย็นรวมถึงเซรั่มตัวเนี้ยก็ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะให้รูขุมขนเล็กลงทีนี้พอรูขุมขนที่ สมมุติว่าเรายังไม่ลอกสิวเซียนออกเนี่ยให้เราใช้อะไรบีบเข้าไปให้รูขุมขนเล็กถามว่ามันจะเล็กได้ไหม มันก็อาจจะได้แต่นิดหน่อยแต่มันก็จะติดไอ้สิ่งที่มันอุดตันอยู่เนี่ยใช่ไหมในทางกลับกันพอเราเอาสิ่งที่มันอุดตันปุ๊บออก และเราทำให้บีบรูให้รูมันเล็กลง มันก็จะเล็กลงได้ถูกไหมคะพอเราทำเรื่อยๆเรื่อยๆรูขุมขนเราก็จะละเอียดแบบเนี้ย แต่ <laughs> ไม่แนะนำให้ทำบ่อยนะคะเพราะว่าโดยปกตินะคะรูขุมขนของคนเราเนี่ย เวลาที่เราลอกสิวอุดตันหรือว่าสิ่งสกปรกออกไปแล้วเนี่ย มันเป็นลักษณะเหมือนบ่อน้ำใช่ไหมมันก็จะเกิดการ สะสมสิ่งสกปรกในรูนั้นน่ะ เรื่อยๆนะคะโดยปกติจะเกิด สิวอุดตันหรือสิวเซียนเนี่ยประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะก็จะเริ่มเกิดขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นพี่นุชถึงได้บอกว่าทำสัก2 สัปดาห์ครั้งหนึ่งหรือบ่อยสุดก็สัปดาห์ละครั้งนะคะหรือ 3-4 สัปดาห์ค่อยทำครั้งหนึ่งอย่างเราเนี่ยรูขุมขนเราเนี่ยละเอียดอยู่แล้วอย่างพี่นุชเนี่ยนะคะก็4 สัปดาห์พี่นุชก็จะทำครั้งหนึ่งนะคะ ลงเซรั่มไปแล้วเซรั่ม ซึมลงสู่ผิวแล้วก็ตามด้วยครีมไข่มุกของเรา แล้วก็ อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือว่า ถ้าผิวเราเนี่ย มีอาการแดงมีอาการระคายเคืองหรือเป็นสิวอักเสบอยู่นะคะก็ไม่ควรที่จะลอกสิวเซียน ในช่วงเวลานั้นนะคะ หรือถ้าเราจะลอกก็คือให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่ผิวมีอาการแสบแดงหรือว่า เป็นสิวอักเสบนะคะ ถามว่าแล้ว รูขุมขนเราเนี่ย มันเกิดจากอะไร ทำไมบางคนรูขุมขนกว้างมากเลยนะคะ คือรูขุมขนเนี่ย สำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการที่ ไปสครับผิวหน้าบ่อยจนเกินไปนะคะ อย่างที่พี่นุชบอกว่า อย่าสครับหรือว่าอย่าลอกสิวเสี้ยนบ่อยจนเกินไปนะคะ 2 สัปดาห์ครั้งหนึ่งหรือว่าบ่อยสุดก็สัปดาห์ละครั้งพอนะคะ แล้วก็ สาเหตุ อาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ได้นะคะ ก็คือกรรมพันธุ์เป็นคนที่ผิวมัน รูขุมขนก็ค่อนข้างที่จะกว้างเพื่อจะระบายน้ำมันออกมานะคะ หรือ สำหรับบางคนนะคะที่ใช้ พวกครีมบำรุงหรือว่าเครื่องสำอางที่แบบมันมีความมันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ทำให้เกิดพวกสิวตันได้นะคะ มันก็จะทำให้รูขุมขนกว้าง แล้วก็ บางคนนะคะ บางคนก็ ไม่บำรุงผิว ไม่ดูแลผิว ทำให้ผิวเนี่ย มีเขาเรียกว่าอะไร อายุผิวอะเกินอายุจริงอะ อย่างสมมุติว่า พี่นุชอย่างเงี้ย อายุ 42 อย่างเงี้ย อายุผิวก่อนหน้านั้นอะนะ อาจจะอยู่ที่สักประมาณ 50-60 อะ ก็คือว่าผิวเนี่ยจะแบบ กร้าน รูขุมขนกว้าง แล้วก็ดูแบบ ดูแห้ง ดูไม่มีความนุ่มนวลอะ ไม่มีความนุ่ม ไม่มีความใสเนี่ย ไม่มีความใส ไม่มีความเด้งแบบเนี้ยนะคะ ก็คือผิวเนี่ยมันเกินอายุไป เพราะว่า เราดูแลไม่ถูกต้องนะคะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่า ผิวหนูเนี่ย มันเกินอายุหนู เราก็ลองเนี่ย สมมุติว่าเราดึงผิวตึงขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย เราดึงผิวขึ้นอย่างเงี้ย แล้วรูขุมขนที่เราเห็นกว้างๆอยู่มันดูเล็กลง นั่นแสดงว่า อายุผิวเราเกินอายุจริงแล้วนะคะ ต้องเริ่มบำรุงฟื้นฟูนะ นะสำหรับในเรื่องรูขุมขนพี่นุชแนะนำ เห็นผลในเรื่องรูขุมขนไวมากๆเพราะว่าเขาจะไปช่วยกระตุ้น การสร้างคอลลาเจนแล้วก็เซรามายใต้ชั้นผิวเมื่อผิวเรามีคอลลาเจนนะคะผิวก็จะนุ่มอิ่มฟูรูขุมขนก็จะถูกดันด้วยคอลลาเจนให้มันเล็กลงนะคะเมื่อรูขุมขนเล็กลงโอกาสที่จะเกิดการอุดตันก็น้อยลงนะคะผิวหน้าเราก็จะเปลี่ยนจากความมันเป็นความนุ่มเด้ง นุ่มชุ่มชื่นแบบนี้เนี่ยลองทำกันดูนะคะเคล็ดลับนะ เคล็ดลับผิวนุ่มผิวใส สรุปนะคะก็คือการลอกสิวเสี้ยนนะคะที่ถูกวิธี ไม่ได้ทำให้รูขุมขนเรา กว้างขึ้นนะคะ ในทางกลับกัน การที่เราลอกสิวเสี้ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอาสิ่งสกปรกออกไปแล้วและเรามีการบำรุงนะคะแล้วก็กระชับรูขุมขนต่อเลยเนี่ย เมื่อเราทำ ต่อเนื่องนะคะเป็นประจำแต่ไม่ได้ทำทุกวันนะอย่างที่พี่นุชบอกนะคะประมาณ2สัปดาห์ทำครั้งหนึ่งเนี่ย รูขุมขนเราก็จะค่อยๆเล็กลงนะคะรูขุมขนค่อยๆเล็กลงผิวค่อยๆมีความนุ่มชุ่มชื่นมากขึ้นนะ พูดหมดปะเนาะ ลืมตรงไหนหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าไม่ได้จดสคริปต์อันนี้คือพูดตามที่แบบ มีน้องถามมาแล้วก็ คุยกันเนาะว่าเอ้ยพี่นุชหนูรู้สึก ว่า หนูลอกสิวเสี้ยนแล้วรูขุมขนหนูใหญ่ขึ้น เราก็เลยมีการได้คุยกันเพราะว่าคลิปเมื่อคืนที่พี่นุชทำลอกสิวเสี้ยนไปน้องเขาก็เลยทักมาว่าพี่หนูไม่อยากลอกเลยมันจำเป็นต้องลอกไหมหน้าถึงจะใสเหมือนพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกันนะคะ ถ้ามีขาดตกบกพร่องประเด็นไหนหรือว่า อยากให้พี่นุช ให้ข้อมูลหรือว่าอยากได้ข้อมูลในเรื่องอะไรเกี่ยวกับผิวนะคะก็ทักถามมาหลังไมค์ได้นะคะหรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่า สำหรับคนที่คิดว่าเอ้ยมันมานั่งทาครีมให้ดูทุกวันเลยไม่มีสาระคุณพลาดสิ่งสำคัญนะคะเพราะแต่ละคลิปเนี่ยพี่นุชจะสอดแทรกวิธีการดูแลบำรุงผิวลงไปให้ทุกคนด้วยจากประสบการณ์ของตัวเองบ้างจากการศึกษาเรียนรู้นะคะจากการเป็นผู้เชี่ยวชาญในที่ทำงานบ้างนะคะก็คือเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ย มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะถ้าใครชอบ ในเรื่องเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ ในการดูแลผิวพรรณก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตาม channel กันนะ